อ๋อปลาคอปลาคอครับปลาคอ ปลาคอครับ
ขาตั้ง4 ศอก5 ศอกจนฮอด7 ศอกเด้อพี่น้องไปเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
ขาตั้ง
สวัสดีแม่ FC แม่พลอยทุกท่านครับ
คันผู้ว่าว่าสิว่าเท่าใดบาท2 ว่าศอกหนึ่งบ่คัน7 ศอก
มื้อนี้ครับมื้อนี้พามาลงป่าทั้ง
ก็สิว่าไปสั่นละไป
บ้านหน้าดงครับตำบลหน้าดงอำเภอปากคาด
เอา คันว่าเม็ดกะ
จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง
ตั้งแต่ 2 เม็ดจนฮอด
หนองใหญ่ๆครับมื้อนี้
3 เม็ด 50เด้อ
เซียนสะดุ้งหลายครับพี่น้อง
บ้านผูกม่วงอำเภอโนนสังชิงรางวัลป่าใหญ่รางวัลที่ 1 1,000 บาทแถมพัดลม
เอาคือขึ้นมาแล้วครับบัดนี้
ขาสะดุ้งหักสิบ่เอาแหตัวบัดนี้
หนึ่งโต
เอาเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนตัว
<laughs> แผนสอง
ร้านมันเอามาให้นะครับ
เอา บ่
เอาให้ยังบ่เบิ่งบัดนี้
ครับไป โอ้หักอีเดียวเนาะ
หักเลยเหรอ
เวลาก็เป็นเวลาเนาะว่าเกินดอกเหลืออีก9 นาทีเท่านั้นพี่น้อง ปลามือนี้บ้านนาดงตำบลนาดงอำเภอปากคาดมือนี้ ฮอดไปตั้งซุ่มยาหากไม่อันฮอดไป เอาเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านนะบาทเด้อ บ่ฮอด2 โมงครึ่งดอก
ครับมาเบิ่งกันกับพ่อใหญ่อ้วนครับมื้อนี้
2 1
อ้าวครับ เตรียม เอาเลยครับ <laughs> ยกบาทแรกเป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่อ้วนเนาะ บ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวยก
เอา ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ยืน
พุ่นเสือเขียวๆพุ่น พุ่นครับพุ่นเสือเขียวๆพุ่นครับพี่น้องพุ่น
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ปลาหยังเนาะหั่นเนาะปลานวลจันทร์บ่
เอาปลายังถือยกหัน ผู้ส่งหมานกำลังตักนั่น
นั่นปลาใหญ่ขึ้นแล้วครับตัวหนึ่งครับ
ปลาอะไร นั่นปลาตองกายบ่ เอาเห็นผู้หนึ่งแล้วปลาตองกาย คือปลาตองกายหั่นละ
มาเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนกัน
ประมาณ 2-3 โลปลาตองกายตัวนั้นเอาให้มันหมานเด้อปูให้เขาห่วง ลูกหลานแห่งมากไกลเห็นเมื่ออยากเมื่อกิน เอาตักเขาตักเขา เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วซิกเขา เอายืนผ้าเขียวยืนผ้าลงไปไกลๆ ปลาตองกายไงตัวนั้น นี่มันเจ้าดวงดี ของระบาดนะ บ่ลงดอกมันนี่ให้เป็น ให้ยกสะดุ้งเสียบเสียบให้แหงไม่คักๆนี่เนี่ย เอาเปิดเพลงเปิดมาล่ำนายผู้เว่ากับฟังกันเอาขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อสุขุสุขคนนั่นละ การรางวัล500รางวัลที่1รางวัลที่2 300รางวัลที่3 200เอา รางวัลที่4พญาสร้างให้100เด้อเอาสิพี่น้องเด้อ เอา4 โมงบาทนี่ ฟ้าขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อรางวัล เพราะว่าเขาสิเดินทางต่อไปจุกจังหวัดอุดรต่ออยู่พี่น้องอื่นบ้านหนองนาลำราคา100มื้อบ้านหนองนาลำ มือเฮือบ้านตูมห้วยน้ำรุ่นบ้านตูมอำเภอบ้านดุง วันที่2เจอกันอยู่พุ่นอีกของ35 ไร่เด้อพี่น้องเด้อเก็บราคา100 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเพิงตำบลหน้าไหมอำเภอบ้านดุงทีมงานนายอุ่มนางเอซึ่งน้องเด้อเรียนเชิญได้อยากไปน้องได้ก็ไปเอาสำหรับวันที่10 เมษายนครับพี่น้อง อยู่บ้านพังห่อตำบลปาโลอำเภอวาริชภูมิเด้อพี่น้องบ้านพังห่อตำบล ปาโล อำเภอวาริชภูมิวันที่10 เมษายนขาลงจับปลา086 850 6792พญาสร้างบ่เปลี่ยนเบอร์จักเทีย นี่จะพี่น้องพญาสร้างเบิดได้น้องนี่ไปซอยประจำซอยสนับสนุนกันประจำขอบคุณหลายๆพี่น้อง หลังจากลงปลาแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเอาวันที่ เอามือนี้เด้อพี่น้อง4 โมงเอาปลามาชิงรางวัลได้โดยพอได้ก็ต้องได้จ่ายคือเก่าท่านผู้ใหญ่บ้านหน้าดง
ออกแล้วว่าซั่น
กับคณะกรรมการให้รางวัลพี่น้องเอา
ปลายังล่ะ
รางวัลที่1 500รางวัลที่2 300 รางวัลที่3
โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
200 บาทรางวัลที่4 100 บาทพระเยซูผู้ว่าให้
เทื่อที่หาจึงได้ปลาตัวหนึ่ง
ให้รถเนาะ
ไม่อ้วน
ให้พี่น้องเฮาเอาให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อเอาเปิดเพลงซะสั่งผู้เว่าหลายแล้ว
ปลายังเนาะครับพี่น้องนักผลนะ เดี๋ยวสมกำลังตักกันครับพี่น้อง อาจจะเป็นปลาตองครับนะครับงาน ปลาตองไก่ดีครับ โดดออก โอ้ยชีวิตน้ำละ นี่ครับสะดุ้งฟังครับนี่ได้สองตัว ครับพุ่นนะครับพุ่นทางพุ่น พุ่นพุ่นปลาใหญ่เขาสะดุ้งนะครับพุ่น ปลาจีนบ่ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง แต่มันปลายังบ่ไกลๆแล้วบ่ทัน <laughs> เบิ่งบ่คักคือกันครับนี่ครับ เบิ่งไกลๆคือจังน้องบอดครับพี่น้อง นะครับตัวหนึ่งติดค่าสะดุ้งยนครับพี่น้องนั้น อาจจะเป็นปลาตะเพียนครับ โอ้ทางผลครับพี่น้องบนปลาขาวออกลากครับ ปลาน้อยขึ้นนะครับ ไปไกลอยู่นะพี่น้อง เอาครับ เบิ่งเลยครับตัวนี้ครับ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วตัวบักใหญ่เลย
ปลากินแล้ว
เหลือแต่ตัวน้อยไว้ให้ โอ้ ปลาตัวใหญ่โดดครับ
ปลาอย่างน้อนะพี่น้อง ก็ตัวใหญ่แท้มันปลาซิวว่ะ ถ้าปลาซิวรายงานมานี่เด้อกับปลาซิวก็ได้ ตัวใหญ่ไหมเนาะ
ตัวใหญ่ยี่ดีครับตัวนี้ครับ บ่ได้มันซ้ำโดดออกแล้ว มันสะดุ้งขาดความว่านะครับกำลังเย็บสะดุ้งครับ
ถ้าเกิน5 โมง
ปลาใหญ่ครับพี่น้องปลาใหญ่ครับ ปลากระโห้ ปลากระโห้ครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ครับใหญ่ยี่ดีตัวนี้
ออกมันยัง
ใหญ่ใหญ่
เอา
ปะโทษปะโทษ
คนมันนี่แม่
โอเค
คาดการณ์ว่าฮอตเช้าวะ
ประมาณเช้ากว่า
ประมาณเช้าขึ้นนี่หรอกพี่น้อง
ครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้บักแม่เดียวไปเห็นแต่เสือเขียวเขียวที่มันไถไว้
มาของอำนวยการนะมาสั่งปลาบาดนี้
สั่งน้ำแน่เนี่ยสั่งน้ำแน่ ขอสั่งน้ำแน่ขอสั่ง
3 โมงกับ 15 นาทีนะครับมีเวลาด้วยพี่น้องเด้อ มีเวลามีเวลา โอ้ยเจ็บแต่ไม่บอกไปท่านเหลือไปได้ไหนที่ได้ไปได้ อย่าแพ้คนเด้ออย่าแพ้คนเด้อ นะครับคือกับคอย
แม่นแม่
ให้
พี่น้องเด้อ วันนี้ลงปลาบ้านนาดงตำบลนาดงอำเภอปากคาดปลากระโห้ใหญ่20 กิโลได้ แม่นบ่ครับ มื้อนี้ลงปลาบ้านนาดงตำบลนาดงอำเภอปากคาดนี่ ได้ปลากระโห้ปลาอีโจกนี่บ่หลุด3 กิโลนะพี่น้องเด้อ ปลากระโห้ใหญ่เป็น20 กิโลพุ่นละ
จีดู
รถไงนักเดียว
มันเนี่ยมันพ้นมันไม่
มันอยากไปแล้วครับ
บ่ได้
กระโห้สี่ตัว
โอ้ใหญ่บ้าหลายเด้อนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมายคุณพาไทยบ้านกับผู้ใหญ่สงวนนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านคุณพาไทยบ้านไปเอามาแต่ประมงหนองคายท่าบ่อพุ่นเด้อ ว่าจังไหน ว่าจังไหน อันนั้นกระโห้คือกันเด้เนาะ กระโห้ กระโห้ ในทางอันนั้นยี่สก มีผู้แข่งเลยมีไหม
ไทยมุง ไทยมุง
ปลายักษ์ ปลายักษ์
ปลาขึ้นมาอีกแล้วครับ
ครับผม
กระโห้ครับพี่น้อง แหตุ้ม
ขอบคุณหลายๆ อาจารย์มาซอยแหนไม้มากันไปกินข้าวอยู่
แหตุ้มขึ้นมาอีกแล้ว
เอาพี่น้องมาเบิ่งปลาใหญ่นาดงเด้อ ผู้อยู่ในน้ำก็ให้ได้ปลาน้อยปลาใหญ่คือกันเบิดละครับ ให้โชคๆ มันๆ
นั่นเห็นบ่ลูกอวยพร
ปลายี่สกนี่ประมาณจัก 8 กิโลเด้อ ปลายี่สกนี่ ปลาในนี่
แก่หัวสะดวกออกห่อเอา
เนาะ
ว่าซั่นบ่ได้
โอ้
ปลากระโห้นี่
แหตุ้มมา
ขั้นต่ำ 16 กิโลขึ้นพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้เบา
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่า 20 กิโลขึ้นเด้อปลากระโห้นี่ เดี๋ยวรอตาชั่งในบ้านอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปเอาตาชั่งมาถ่ายให้พี่น้องอยู่
บ่เป็นหยัง ค่อยซื้อ บ่จะเอาตัวนี้
ไป ไป ไป
เอา ขาย
เอา ขาย บ่ยาก ราคาถืกกัน เจ้าเอาปลา ข้อยเอาเงินโลด บ่ได้ยากจักนิดครับพี่น้อง เวลา 5 โมงเช้าเด้ อาจารย์เพิ่นประกาศ 5 โมงก็ 5 โมงเอา
ปลาหนองเรา
รางวัลที่ 1 500 บาท รางวัลที่ 2 300 บาท รางวัลที่ 3 200 บาท รางวัลที่ 4 100 บาท ผู้ใหญ่บ้านนาดงกับคณะกรรมการมอบให้
ยางพารา พิเชษยางพารา โอ้ พิเชษนี่ไปล่าปลาบึกเนาะ สุราษฎร์มา 60 กิโลพุ้นเด้อ 12 โล 8 พิเชษไป ผ่าน ลุ้น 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 ลุ้นของเฮาใส่ลุ้น
นี่ครับ เอาตัวนี้กัน
เอาอันไหนก็ได้ เจ้าของเพิ่นจื่อไว้อยู่ เจ้าของเพิ่นจื่อไว้อยู่ อันนี้ไผครับผม
เอาตัวนี้น้อย
12 โล 12 โลพอดี 12 โล
เซียนใดได้ เซียนใดได้
ของไผนี่
ฮะ
ของอ้วน
โลละ 10 ขีดแล้วขายเยอะ
เอาไปขาย 1,200 ปลาตัวนี้เอาไป เท่าไหร่ พ่ออ้วน พันตัน พ่ออ้วน
เดี๋ยว เดี๋ยว
12 เป๊ะ
ซื้อวันไหน
กี่กิโล
อ้วน อ้วน
อ้วน อ้วนใส อ้วนพรเจริญ 10 เท่าไหร่ก็ 12 กิโล อันนี้รุ่นบ่ รุ่นบ่
รุ่น
โอ้ เอา รุ่น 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 วง เซียนวงดี เซียนวงดี นาดงเฮา นาดงเฮาใหญ่แพ้เพิ่นเด้อ เท่าไหร่ หนูได้เท่าไหร่หนู
15 ครึ่ง
15 ครึ่ง
ยืนที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
ยังยืนที่หนึ่งอยู่
12 โล
12 กิโลแรก 1,200 โอ้ย มา
โลด โลด ปลาโลด ปลาโลด
1,200 สรุปง่ายๆ แล้วเท่าไหร่โลกระยะมัน เอาเท่าไหร่ปลาในทอง ในทอง
12 โลครึ่ง
12 โลครึ่ง ใส่ครับ
โอ้ มาอีก
มาได้ใส่ บ้านทุ่งรวงทองเขานี่บ่โอ้ย ไปโนนศิลาแล้วพี่น้องครับ
ตัวนี้ชนะ
16
16 ครึ่งเหมือนกัน
16 ครึ่ง โอ้ยพี่น้องครับ
จะถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
เพื่อนเอา
ขายบ่ขายบ่ครับขายบ่พัน
ว่าไปว่าไปพี่น้องครับว่าไปอาจจะเรื่องเรื่องน้องวายตรงดานเด้อวันที่2นะครับ100 100 150จบ ยาวมันยาว เป็นปลาร่วมสิบหอด30,000หรอก
จอบจอบจอบ
เอาร่วม
มาจอบบาท
เอาหนังให้เข้าดังเลย
น้ำน้ำ
ไอ้พี่น้อง
8 โล 2 ขีดเอาอันนั้นออกเอาถุงปุ๋ยออกเอาถุงปุ๋ยออกมันหนักโลนึง
เอาออกเอาออก นี่คือผู้โชคดี
ขายบ่ครับขายบ่เนี่ย1,500ขายบ่เนี่ย ขายให้เราเดี๋ยวนี้เลยนี่1,500
นั่งสาวตูที่ปูที่ซื้อให้
ตัวนี้
โอ้ครับ
แม่งคือไงสบาย ว่าสนาดิดบ่เนาะบาดนี้เป็นไง
โอ้ปัดโท
เอาผ่านไปแล้ว17 กิโลครึ่ง17 กิโลครึ่งผ่านไปแล้ว
1,500ขายบ่1,500
ตัวที่6ตัวที่7
1,500ขายบ่
ไป
1,500ขายบ่1,500
ซื้อตัวก็ได้
โอ้ย
เรื่องหน้าดง
หกวงหกวง
หกวงบ่
นั่นดงก็ได้นั่น
โอเคโอเค เอา ได้ใช้รูปน้ำเพิ่นก็ดีใจดอกพญาสั่งไม่ได้ติดปลา
ไหนมา
1,500ให้ซะ1,500
เอาทีมงานนี้
ปลาจีนบ่ครับ ปลาจีนบ่
บ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่คุณบ่เยเสียได้ปลาใหญ่แล้ว
เอ้าโดดออกทั้งคุณก็ได้
เต้นออก ปลาเนี่ยเต้นออก
โอ้
เอาด่านต้องเพิ่นตกเจ้า เดี๋ยวขึ้นมาทั้งพี่
รถนักใดตามันลงน้ำอีกเด้อบ่เข้า
ย้อนแสงเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่เสื่อนก็ได้ก็ได้จับเนื้อ
มันเป็นปลาจีนครับวันนี้
โอ้ป่านี่
ปลาโจก
ยายเตี้ย
โอ้
ได้จับเนื้อ
เอาเลยครับเพื่อถามพี่น้องปลานี้เขาเอิ้นปลาอีหยังครับปลานี้นะ
เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาโจกบ่นี่
คืออยู่คือปลาโจกนั่นแหละครับ
ปลานั้นได้เบิ่งนึงหันปลาหยังปลาอีหยัง
ตัวใหญ่
เออปลากระโห้บ่นี่
ใส่3 กิโลเดียว
เป็นที่ได้3 โล
ได้อยู่แล้วครับนี่3 โล
3 โล
อันนี้ครับปลากระโห้ครับพี่น้องนี่12 โล 8ครับ
เดี๋ยว
<laughs> 2 โล 2 โล 5 2 โล 5ครับเพิ่นสิดูให้เบิ่ง
12 โล 5
โอ้ ครับครับครับ ครับนี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่12 โล 5ว่าซั่นครับขอบคุณครับ เอาลงน้ำไว้ ได้บ่น้อทางนี้น้อ ครับ
อยากเอาอันปลาใหญ่ๆอ่านเด้อเนาะ บอกว่าไทยเอาเฮ็ดว่าอังโลอังโล
แม่พลอยแฟมิลี่ครับ
บ่ได้ตัวดีๆบ่สั่งแบบ เอาน้ำสิละตัวดีๆก็ได้
ตัวดีๆที่บางหันเพิ่นบอกมาว่า13มาซั่น
จ้า13บ่
จักสิแม่นบ่แม่นล่ะวะ
จ้าบ่เป็น อันนี้เนี่ย
ไป
เนี่ยนี่ข่อยเอาวิ่งใหญ่มันข่อยได้ปลาหลายหลายอันนี้มีแต่ปลาเลยเนี่ย
เนี่ยสวิงใหญ่
สวิงใหญ่
เอาไปสอนแล้ว
สอนแล้วได้แต่ปลา ปลาก็คือหอย บ่ได้จ้าตัว
พี่น้องสวิงเพิ่นบักใหญ่
สวิงบักใหญ่
โอ้เป็นตาได้ปลากระโหใหญ่เลยสวิงนั่นสินะ
บ่ได้จ้าตัว
เอาไปสอนไหมไปสอนไหม เตรียมมันได้ปลาง่อม ใส่ของเจ้าอยู่ใส่
เมียนเบิดละทั้งหมด
นี่บ่โอ้นี่นะครับนี่นะครับทีมงานเดียวกัน
เบิดแหละ
ทีมงานเดียวกัน
สำราญจ้า
มันนนสำราญ
สู้
สู้สู้สู้ ได้พ่อปิ้งนะบ่ละ นี่เด้มันก็ยังดิ้นอยู่นี่เด้ในถุงยางเพิ่นน่ะนะ อัน
ดิ้นเลยดิ้นในถุงยาง
เอาละครับพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาเพิ่นก็ได้พอสมควรอยู่ครับมีแต่ปลาตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ผู้มานกับมานผู้บ่มานก็ สู้ต่อไปครับน้องต่อไป แต่จังมาพบพ่อกัน น้องนาครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็อยู่น้อง บ้านนาดงครับ น้องนาที่เป็นน้องใดก็ค่อยรุ่นกันครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ครับมาเบิง เอาทางไหนล่ะเจ้าเสี่ยวโอ้ป่าใหญ่ทั้งคุณครับพี่น้อง เราไปเห็นเพิ่นครับ
พวกนี้กลางนี่มิตรีเนาะ
เอาซักกินดินยกครับบัดนี้เอายกด้านข้าง ยกไล่ข้างพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
ยกขึ้นนะยกขึ้น
นั่น เอา ยกบ่ขึ้นแล้ว
เข้าใช้ขี้ดินนั่นตัว
เดี๋ยวเรียบร้อย
อ๋อตีนเหยียบไว้ ตีนเหยียบไว้ งัดขึ้นมานี่
คนเห็นตัวเป็นบ่เคย
โอ้ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องวิธีการยกรูปแบบใหม่
โอ้ตายเอาตายคนบ่เป็น เออตายคนบ่เป็นละดีลูกแม่น
อันนี้ครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ผู้ใดอัน
ลงกันเอาเห็นว่า
นั่นนั่นนั่นลงแล้วครับนั่นนั่น ผู้ใดสิเลียนแบบก็ได้นะแนวนี้นะ
เฮ็ดบ่เป็นน่ะเขาไปกันอยู่
เอาสะดุ้งลอยอยู่เทั้งฟ้าเทั้งน้ำพุ่น
ผมก็บ่ซื้อบ่ใส่เด้ อยู่ไปซื้อ
คันได้ปลาก็ถือว่าโฟกเติบ
เออแม่นอยู่
ครับ
อันนี้พวกกรรมการเพิ่นเอามาให้อันตึกหั่นน่ะ เพิ่นมาอยู่ใกล้หนองเพิ่นเลยเอาให้